たっぽん ีคนกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอไปกันเถอะ ปนนไปพวกเราไปนะม <C it concealed sword> ีใครช่วยพวกเจ้าได้หรอกมาเป็นลูกน้องของข้าซะเถอะจะได้เลยไปด้วยกันยังไงเล่าไม่เอาช่วยด้วยช่ด้วย่วยด้วยช่วยด้วยเจ้านิ้งหนองนิ้ไม่นานแต่พวกเจ้าก็จะมีแต่ความโลภพี่เต้ยหรอเป้วอือยะ เมื่อกี้เราเป็นอะไรไปเนี่ยรู้สึกเหมือนถูกผีสิงเลยพี่ต้ยปลอดภัยแล้วนะคะดีที่เจ้านิงหนังมาช่วยทันนะเนี่ยทุกคนวิ่งมาทางนี้เร็วเข้าเฮ้ย,ยพมมันหลุดอ,ออกไปได้ยังไงมัดเชื่อกันยังไงฮะพวกเราผิดไปแล้วขอรับหัวหนะ้าตามกปจับพวกมันมาให้ได้ว<ห>ยไปแล้วขอรับพวกแกอย่าหนีมา ยันนีมาให้จับกันดีๆนะเรือนไรเล่าช่วยด้วยเฮ้ยยันนี้มาเลยมาเลยยันนีนะเดี๋ยวแล้วเด้นตอยงนี้ไปทางไหนกับแม่เนี่ยฮยเร็วเข้าไปขึ้นไปเร็วค่ะ แกลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาโอ oh ๊ยโอ้ยโอ๊ยก็ตายกัดเนอะนี่ก็ตายหรือพิษบูเนี่ยเจ้าพวกไม่ได้เรื่องเลี้ยงเสียข้าวสุกแถมยังเปลืองข้าวเหนียวอีกจังหักไปไปไปผีสิงถนดหน่ เยือพอจ่าแม่จ่าช่วยหนูด้วยท,ท่านหัวหน้าถูกปีศาจสิงเงเอยช่วยด้วย <c oughs> พวก<า>แกไม่มีทางรอดเราไปได้ไง,ง่ายๆหรอก <c oughs> ออออช่วยด้วยถ้ากลัวถ้าควบคุม,มตัวเองไม่ได้อ <c oughs> ย่าตกใจไปเลย<า>นี่แหละร่างที่แท้จริงของเจ้า <c oughs> <c oughs> จับพวกมันทุกคนทำไม่เป็นพูดเดียวกับเราซะความโลภจะต้องครองโลกอเฮ้เมือข้ามันขยับไปเองอะข้าไม่อยากไปเอช่วยด้วยเหอหลบเร็วน้องไปที่ชาวในตุ้มเมงเองนะ เราเป็นเพื่อนกันจะทำร้ายกันทำไมเนี่ยข้าก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้อะโอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทียี่มาจับเดียวกันทำไมล่ะเนี่ยทำดีมากจิกโชว์อย่านะช่วยด้วย ใครใครมากอ่อกวนแผนการของข้าว้าวฮฮะใครขนาดพี่เต้ยเท่สุดๆเลยพวกเจ้าเป็นใครกันข้าคือฮิริผู้พิทักษ์ความละอายต่อบาปข้าคือโอตปปะผู้พิทักความเกรงกลัวต่อผลของบาปฮะท่านฮิริท่านโอตปปนี่เอง ก็คอยดูแล้วกันว่าผู้พิทักษ์ความดีอย่างพวกเจ้าจะต้านพลังความโลภของข้าได้แค่ไหนยะยหน่อยอย่างนี้มันต้องเจอเหรียญแห่งความโลภยย อย่าปีศาจนี่เร็วไม่เอาไม่เอายังไม่อยากรวยตอนนี้อย่าตามมาไม่เอาเอาไหนว่าอยากได้เงินไงล่ะนี่ทำไมเจ้าพวกโจรเรายนรอนี้ไม่พลาดแน่เฮ้ยเฮ้ยเหรียนกระเด็นมาทางนี้แล้ว หนีเร็ว จิกโชวกลายเป็นปีศาจไปแล้วอซ็สุขั้นแลยกลังลูกไฟสลายความชั่ว ไม่สนทกสถานเลยเหรอความโลภบังใจหมดแล้วสินะลังความโลภของเจ้าสส่นใจเข้าไม่ได้หรอกเจ้าแล้วท่านฮิริท่านโอตัปะจะเป็นอะไรไม่เนีย่ยไปนะว้าวได้เจอนักสินอีกแล้ว มาแล้วใครก็ได้ช่วยใครด้วยเขาไม่อยากอยู่ในร่างนี้อีกแล้วเฮาสำเร็จแล้วบทปริแล้วสินะ ช่วยข้าด้วยข้าอยากออกไปจากร่างนี้เจ้าเห็นโทษภัยของความโลภหรือยังเหรว่ามันร้ายแรงขนาดไหนข้าเห็นแล้วความโลภทำให้ใจสกปรกมีแต่ทำให้เกิดทุกข์ไม่เห็นมีความสุขจริงๆเลยตัวเจ้าเป็นทุกข์คนที่เจ้าขโมยของเขามาก็เป็นทุกข์เราต้องเสียของรักไปเหมือนกันข้ารู้สึกลายใจจริงๆข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ดีแล้วที่เจ้ารู้จักละอายในการทำชั่วแล้วทีนี้เริ่มกลัวผลของบาปที่ทำไว้หรือยังลนะ่ะข้ากลัวแล้วข้าไม่อยากมีสภาพเป็นปีศาจจอมโลกแขนยาวขายาวแบบนี้อีกแล้วข้าจะไม่ทำบาปอีกแล้ว ไว้ก่อนเถอะเฮ้อน,นี่ค้ากลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมเออใช่จิกโชคนเดิมกลับมาแล้วดีใจจังเลยมือไม่ยืดยาวแล้วค่ะพี่จิกโชค่าขอโทษนะที่สร้างความเดือดร้อนให้พวกเจ้าอาไม่เป็นไรหรอกเรื่องร้รายๆมันผ่านไปแล้ว จะอะไรเกี่กับข้าเนี่ยข้าขายของอยู่ดีๆแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงโอจริพด้ว่าทำอะไรกันที่นี่เรียบกลับไปที่โรงงานกันดีกว่าสิเรียบกลับไปโรงงานกันเถอะข้าไปเก็บเห็ดต่อขอบคุณท่านศีลท่านหีดีท่านโอตัปปะที่มาช่วยข้าและเพื่อนๆนะขอรับอืมถ้าพวกเจ้ามันรักษาศีลให้สะอาดพวกมาร้ายก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอกใช่แล้วถ้าเจ้ามีความละอายต่อบาปเห็นบาปเป็นสิ่งสกปรก เจ้าก็จะไม่อยากทำช่วยเองยิ่งรู้ว่าผลของบาปที่ทำไปแล้วมันน่ากลัวแค่ไหนก็จะยิ่งอยากอยู่ให้ห่างเองเข้าใจ,ใจแ,ลแล้วครับหมดเรื่องแล้วพวกเราไปกันเถอะอ๋อเดี๋ยวข้าไปหยิบของมาคืนให้นะตุ้มเมงว้าวเครื่องทำขนมสุดรักสุดห่วงของข้าได้คืนมาแล้วแต่สมบัติที่เหลือเนี่ยสิข้าจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย อ้ยคิดแล้วกลุ่มเยอะขนาดเนี้ต้ออไปคืนให้คนทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ย้ยขอโทษนะขอรับจิกฉวของมาคืนแล้วขอรับขอโทษจริงๆนะขอรับอ,อันนี้ขอรับออขอโทษนะขอรับ ขอโทษจริงๆขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับขอโทษนะขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับขอโทษนะขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับขอุกอย่างขอโทขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับเอามาคืนก็ดีแล้วทีหลังจะเป็นขโมยอีกล่ะขอรับจิ๊กโฉเข็ดแล้วเหรอขอรับ เย้คืนของครบแล้วพวกเราโอยตายล B, แล้วเล่นเอาเมื่อยเลยฮะก็ถ้าไม่คโบยแต่แรกก็ไม่ต้องเมื่อยเดินคืนของแบบนี้หรอกเตยชักจะหิวอีกแล้วล่ะค่ะเจ้านิ่งนองหิวไหมงั้นไปที่บ้านตุ้บเม้งกันเถอะจะได้กินของอร่อยๆกันเย้ yeah! yeah! yeah. Yeah! Yeah! ไ,ป yeah! ไปกัน yeah! เลย ไม่เอาแล้วช่วยค่ะด้วยมโนมโนท่านมโนมโนสุดหล่อนับขนมขบดมันี่ไปด้วยนะเจ้าค่ะไม่เอาแล้วไม่เป็นไรอะค่ะท้องจะแตกอยู่แล้วอย่าให้คนอื่นกินเถอะท่านมโนเนี่ยเนื้อหอมจริงๆเลยนะมโนมโนเดี๋ยวพวกเราต้องกลับกันแล้วเราออกมากันหลายวันแล้วก็ขอรับน้อยเอ๊ะ เราจะกลับกันแล้วเหรอคะนั่นสิเพิ่งเจอกันเองอืมโธ่แบบนี้ตุ่มเม้งคงเหงาแย่เลยแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมขอรับก็ต้องได้เจอสิไว้เขาจะมาเยี่ยมเจ้าอีกนะเย้เย้ดีใจจังโชคดีนะขอรับทุกคนแล้วมาใหม่นะ อย่าลืมกินขนมที่ข้าให้ไปนะเจ้าคะท่านมาเนอเราไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายอ,ออกมาเที่ยวในเมืองแป๊บเดียวก็ต้องกลับซะแล้วกำลังสนุกเลยนะน่าสิคะพี่เตยแถมได้เจอฮีโร่เท่ๆตั้งหลายคนแนะ่ <laughs> จำได้ไหมว่าเจอใครบ้าง ลองบอกให้พี่ฟังซิคนแรกใครนะอ๋อนา้าศิลไงคะไหนท่านศิลสอนว่าอะไรบ้างจำได้หรือเปล่าจำได้คะ่ะท่านศิลสอนว่าเราต้องระวังรักษาใจไว้ให้ดีอย่าให้มานเข้ามาในใจเราได้ถ้ารักษาใจไว้ดีแล้วเราก็จะไม่ทำชั่วทั้งทางกายวาจาใจแล้วชีวิตก็จะมีความสุขค่ะ โอ้โหนี่น้องเตยจำได้หมดเลยเหรอเก่งจังน้องสาวพี่ก็เตยฉลาดนี่คะตาพี่เตยแล้วฮีโร่คนต่อไปเป็นใครเอ่ยจำไม่ได้แน่ๆเลยใครบอกละ่ะฮีโร่คนต่อไปก็คือท่านวินัยผู้รักษาบ้านเมืองให้สงบสุข พี่จำได้ท่านวินัยบอกว่าถ้าทุกคนรักษาศีลและอยู่ในวินัยไม่ปล่อยใจให้ทำสิ่งไม่ดีต่างๆใจของเราก็จะเป็นสุขบ้านเมืองก็สงบสุขไปด้วยอ๋อพี่เตอร์จำได้ทุกคำเลยเก่งกว่าเตยอ,อีกนะคะเนี่ย <laughs> อืมยังไม่หมดนะยังมีท่านฮิริท่านโอตปะอีกใช่แล้วคะ่ะท่านฮิริสอนให้รู้จักละอายในการทำชั่วส่วนท่านโอตปะสอนให้กลัวผลของบาป อ๋อยังมีอีกนะยังมีอีกมีท่านสติสัมปชัญญะที่มาปลุกให้ตุ้มเม้งได้สติตื่นขึ้นมาด้วยใช่ค่ะพี่ชอยโอ้ยโอยนะเฮ้ยโลภโสโมโหออกมาเดี๋ยวนี้พวรอรานงรับคายท่านถ้าสั่งให้ไปสิงใจชาวบ้านแล้วทำไมพวกเด็กนี่ถึงไม่ยอมทำชั่ว เอ,อ้เดออ็กพวกเจ้าที่มันไม่ได้เรื่องเลยท่านสมุทยัยพวอเราผิดไปแล้วขอรับไว้ชีวิตพวกเราเถอดจุกค้ะเ,เห็นทีข้าต้องเพิ่มกำลังให้มากขึ้นซะนแล้วแผนการส่งพวกมารไปสิงใจชาวเมืองยังไม่หมดแค่นี้สมุทัยยังมีเหล่าสมุนชั่วร้ายอีกมากมาย จิตนครจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกติดตามได้ในตอนต่อไปแกมต่อกันหน่อยในที่สุดพี่จิ๊กโชก็กลายเป็นคนดีไม่คิดโลภขโมยของของคนอื่นแล้วดีจังเลยนะคะพี่เตยนั่นสิน้องเตยแล้วรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้จิ๊กโชไม่คิดอยากเป็นขโมยอีกเอเพราะว่าพี่จิ๊กโชรู้ว่าการขโมยมันไม่ดีเป็นการทำชั่วยอย่างหนึง่งก็เลยไม่ทำใช่ไหมคะถูกต้องแล้วเตย พอใจเรารู้ว่าการขโมยนั้นเป็นสิ่งไม่ดีทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนใจและตัวเราเองก็ต้องรับผลไม่ดีจากสิ่งที่ทำลงไปด้วยก็จะไม่คิดอยากขโมยของอีกนั่นเองนี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่ามีฮิริโอตป,ปะความละอายชั่วกลัวบาปใช่แล้วจ้าฮิริทำให้เราเกิดความละอายรังเกียจความชั่วเหมือนรังเกียจสิ่งสกรปรกจนไม่อยากแตะต้องส่วนโอตป,ปะทำให้เราเกรงกลัวต่อความชั่วร้ายทั้งปวง พาะกลัวในผลร้ายที่จะตามมาเข้าใจแล้วค่ะงั้นเตยจะมีฮิริโอตาปะทุทุกวันจะได้ทำแต่ความดีตลอดเวลาเลยค่ะดีมากจ้าน้องเตยในตอนต่อไปจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่อีกบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะในตอนต่อไปสมุทัยส่งสมุนเข้ามาป่วนเมืองจิตตนครเพิ่มขึ้นเต็มเลย ทั้งปีศาจตันหาร้อยแปดกิเลสพันห้าและพวกหัวมีดหัวไม้น่ากลัวจังอ้าวจิกโชตุ้มเมงหยกมณีเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยเต้ยก็ถูกปีศาจเข้าสิงด้วยเหรอโอ้หัวลุกเป็นไฟเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ